กูอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ
มืดแล้วปะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
<laughs> ดูมืดๆนะ
จับปะโถ
โอ้โหวันนี้ขนตาเยอะมาก
อยากโดนช้อนแกงว่ะ เข้ามาจับกูหน่อยดิ อยากโดนช้อนแกงว่ะ ช้อนแกงว่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ ส้มจะไลฟ์
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
กล่องเบี้ยวๆเปล่า
จับปะโถ อยากโดนช้อนแกงว่ะ จับปะโถ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกง
อ่าลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า ไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้นะ ส้มจะรีวิวกระโปรงเน้นยาวนะคะ กระโปรงยีนยาวนะคะ ขอเป็น สองก้อนพร้อมกันเลยเนาะ ยาวกับสั้นนะคะ ลูกค้า แบ่งนะคะ เป็นงานแบบว่า แยกนะคะ แยกนะ มันไม่ใช่งานยกก้อนนะ ลูกค้า มันเป็นงานแยกสั้นยาวนะคะ ยาวในที่นี้คืออย่างไร ยาวนะคะ ก็คือระดับนี้นะคะ ลูกค้า ระดับเข่าลงไปนะคะ ลูกค้า ยาวของส้มก็คือจะระดับคุมเข่าลงไปนะคะ ไม่ใช่ยาวอย่างนี้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ยาวอย่างนี้ทั้งหมดหาไม่ได้แน่นอน หายากมากบอกเลยนะคะ ยาวก็คือจะระดับคุมเข่าประมาณนี้นะลูกค้า เดี๋ยวหาก่อน ยาวยาวยาวนะ อ่ะ ยาวจะคือระดับนี้ลงไปนะคะ ระดับนี้ลงไป แต่ระดับนี้จะมาไม่ค่อยเยอะนะคะ จะเป็นเน้นยาวเยอะหน่อย เน้นยาวให้เยอะหน่อยนะคะ อ่า เป็น สี่สิบห้ากิโลนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไลฟ์แรกส้มเอาเป็นยาวก่อนนะคะ ยาวก่อนนะ สี่สิบห้ากิโลนะคะ แล้วก็มาเป็นสั้นนะคะ ของมีไม่เยอะนะคะ ลูกค้า ของมีไม่เยอะนะ น่าจะได้ไม่กี่ ไม่กี่ก้อนนะคะ ลูกค้า แบรนด์มีแน่นอนนะคะ เป็นงาน ยู เอส นะคะ แบรนด์มีแน่นอนนี่ยาวๆนะคะ งานต้องซักรีดหน่อยนะ อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวส้มเริ่มเลยนะคะ ลูกค้า เริ่มเลยไหม เริ่มเลยดีกว่า จะรออะไรล่ะ พร้อมแล้วก็ไปสิ <laughs> ใช่ไหม ลูกค้าบอกจะรอไลฟ์ละ พร้อมแล้วก็รีวิวสิเฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนเข้ามาช่วยไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ขออะไรมาก ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากัน กดไลค์กดแชร์ให้ก็พอนะคะ จะขอบพระคุณมากเลยค่ะ เป็นวันนี้จะเป็นกระโปรงยีนยาว อ่าคนละแยกกันนะ แยกกันคนละเซตนะคะ ลูกค้าเป็นเซตกระโปรงยีนยาวนะคะ เน้นยาวกับกระโปรงสั้นก็คือสั้นเลยนะคะ สั้นจู่ๆไปถึงสั้นปานกลาง มีคละทั้งเอวสูงเอวต่ำแต่ว่าเอวสูงจะเยอะกว่าลูกค้าเอวสูงแฟชั่นเยอะกว่านะคะ ไซส์เอเชียค่ะ แต่ว่ายาวเนี่ยมันจะออกไซส์มันคละไซส์แหละ มันก็จะออกอวบหน่อยนะเดี๋ยวส้มเริ่มเลยดีกว่าเนาะ อ่า ลูกค้าเซตแรกนะคะ มันจะเป็นอันนี้ส้มยกตัวอย่างให้นะ ส้มจะไม่รีวิวหมดทุกเซตนะคะ มันมีมันมีมากกว่าที่ส้มรีวิวนะคะ เดี๋ยวส้มรีวิวยกตัวอย่างให้แค่เซตเดียวว่าสไตล์งานออกประมาณนี้นะคะ เซตแรกก็คือเป็นกระโปรงยีนยาวนะคะ ยาวในที่นี้ก็คือระดับเหนือเข่านะคะ ลูกค้านี่ระดับประมาณนี้นะ ระดับประมาณนี้ลงไปลงไปนะคะ โอเค ตัวแรกพูดเยอะ อ่านี่นะคะ แต่ถ้าใครจะเอาเซตที่รีวิวนะคะ ใครจะเอาเซตที่รีวิวก็แจ้งได้เลยนะ ถ้าใครจะเอาเซตที่รีวิว หรือจะเอาเซตอื่นก็งานก็จะออกสไตล์ประมาณนี้นะคะ อ่านี่นะกระโปรงเน้นยาวกระโปรงยีนฮะฮะ อ่าฉันกองไหนกองนี้เหรอ อ่าลูกค้า อันนี้คือเซตที่รีวิว ถ้าใครจะเอาเซตรีวิวก็ได้ จะเอาเซตใหม่ก็ได้นะ แต่ไม่ได้รีวิวให้นะ แต่ก็จะบอกว่า สไตล์งานออกประมาณนี้ แต่ไม่ใช่งานคัดนะ ลูกค้างานส้มสั่งแยกให้นะคะ แยกสั้นยาวให้นะคะ แยกสั้นยาวเพราะว่าบางคนก็จะขายแต่ยาว บางคนก็จะขายแต่สั้นไงส้มเลยเออแยกไปจะได้จบนะ นี่นี่นี่คาโก้ค่ะ คาโก้นี้น่าจะไซส์ M นะอุ้ยครึ่งตัวฉันเลยว่า อ่าคาโก้นะคะ กระโปรงยีนยาวนี้ระดับหน้าแข้งนะคะ ลูกค้า มันก็จะคละ นี่ระดับ ระดับคุมเข่าอย่างนี้นะคะ ลูกค้า มีแบ่งเซตอะไรนะ กระโปรงสั้นไหม กระโปรงสั้นที่เป็นรวมผ้าหรอ อ่านี่ อันนี้คือเซตกระโปรงยีนยาว กระโปรงสั้นหมดแล้วแว่น มีแต่ยกก้อน เออ กระโปรงยีนสั้นนะมีลูกค้านี่นะ นี่นะ เดี๋ยว อันขอผ้าปูอีก ผืนหนึ่งได้ไหม อ่า อันนี้คือเซตรีวิวนะ ใครจะเอาเซตรีวิวก็คือได้ตามที่ส้มรีวิวเลยนะคะ ความยาวลูกค้าระดับคุมเข่าลงไปนะคะ ระดับคุมเข่าลงไปลูกค้า ส้มอยากให้ทุกคนได้ยาวอย่างนี้นะ อยากได้ยาวอย่างนี้เยอะๆนะคะ ก็จะเน้นยาวๆอย่างนี้ให้นะคะ แต่ถ้าจะให้ยาวอย่างนี้ทั้งหมดคือไม่ไหวอ่ะลูกค้า มันหายากนะ หายาก อืม หายากนี่ อันนี้ก็ยาวเยอะแล้วนะ ลูกค้าจะบอกว่ากระสอบญี่ปุ่นน่ะ ที่หนึ่งร้อยกิโลอ่ะเขาคละหมดเลยนะ ที่ส้มเปิดจองอ่ะนะ กระสอบญี่ปุ่นเขาคละหมดเลยนะ ทั้งสั้นยาวนะคะ สั้นของเขานะ ก็คือจะประมาณสั้นนี้ สั้นทุกระดับอ่ะ ที่ส้มเปิดจองร้อยโลอันนั้นนะ แต่อันนี้คือจะเน้นยาวให้นะคะ ไม่ใช่งานคัดนะ ตำหนิเปื้อนเสียมีลูกค้า ตำหนิเปื้อนเสียมีนะคะ แต่เสียเยอะๆ เสียเยอะๆแบบ เยอะๆอ่ะก็คือจะดึงออกนะคะ เสียเยอะๆดึงออกนะ นี่ลูกค้า ถ้าถ้าใครอยากได้เซตรีวิวก็คือ F รีวิวได้เลย ถ้าอยากได้เซตใหม่ก็แจ้งได้นะคะ จัดให้ตาม
อัธยาศัย
ตามให้ จัดให้ตามอัธยาศัย นี่นะคะ รวมผ้าค่ะ อ๋อ ก้อนรวมผ้าเหรอ ลูกค้า รวมผ้า สี่สิบห้ากิโล สองพันเก้าร้อย นะ ลูกค้าจะแบ่งครึ่งไหม เดี๋ยวส้มแบ่งช่างให้ รวมผ้า อ๋อ แบ่งครึ่งเท่าไหร่เธอ อ่า นี่อันนี้ยาว นี่นี่ ไม่ใช่ ฉันหมายถึงว่าลูกค้าถามแบ่งครึ่งไง กระโปรงสั้น กระโปรงสั้น ไม่ใช่กระโปรงยีน นี่นะคะ ถ้าใครจะเอากระโปรงยีนยาว อันนี้เป็นงาน ยู เอส นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ส้มรีวิวอยู่คือกระโปรงยีนเน้นยาว ก็คือระดับคุมเข่าลงไปนะคะ ลูกค้าขอเป็นระดับคุม อุ้ยนี่สวยจังเลยอะ แบรนด์มีแน่นอนนะลูกค้า อันนี้อะไร something เหรอ something something else อุ้ยตัวนี้สวยอะ เป็นเหมือนขนมชั้นเลย ลูกค้าเห็นภาพชัดไหม ส้มยืนไกลไปหรือเปล่า นี่นะ นี่นะ อ่ะ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ถ้ายกอย่างนี้มันดูสั้นไง ก็เลยจะเทียบให้ดูอย่างนี้นะคะ อ่า นี่ลูกค้า งานสวยค่ะ สวยสวย คลาไซส์นะคะ คลาไซส์ คลาไซส์นะลูกค้า อันนี้อะไร แบรนด์มีนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ นี่ อ่ะ ยืนใกล้ๆหน่อยแล้วกัน อ่า นี่ อันนี้คือเน้นยาวให้นะคะ เน้นยาวนี่เป็นคาโก้นะคะ คาโก้นะ ทรงระบายค่ะ ทรงระบายนะคะ มีรวมบางเด็กไหม
อืม
มีเหรอ มีแต่แยกเสื้อสิ แยกเสื้อกางเกงนะคะ ลูกค้า นี่ อ่ะ ขยับมาหน่อยจะได้เห็นชัดๆ นี่ลูกค้า อย่างนี้ก็ยาวนะ อ่ะ อ่า วันนี้นางแบบนะคะ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดค่ะ สัดส่วนเอาไหม วันนี้นางแบบสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะท่านผู้ชมสัดส่วนไหมสัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สี่สิบสี่เอาไม่ใช่สี่สิบสองโอ้โหหุ่นแบบนาฬิกาทรายเวอร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดค่ะลูกค้า หนักสี่สิบห้า ลูกค้าอย่าไปเชื่อเยอะแต่ความสูงอะใช่นะลูกค้าความสูงสูงร้อยหกสิบแปดนะคะลูกค้าวัดจากความสูงส้มได้นะนี่นี่ อันนี้กระโปรงยีนยาวสี่สิบห้ากิโลอ่ะปักราคาไปเลยจ้าเอาไม่เอาก็แล้วแต่จะโปรด นี่จ้ะ อ่าส้มให้ดูนะ ตัวรีวิวส้มให้ดูทุกตัวนะแต่ถ้าใครจะเอาเซตอื่นแจ้งได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะใครจะเอาเซตอื่นแจ้งได้นะ
กระโปรง
นี่
ยีนยาว
อ่าลูกค้าเห็นผ้าชัดไหมอ่ะ
ห้ากิโล
อืม
งานยูเอส
เป็นงาน ยู เอส คระนะคะคระอันนี้ไซส์อะไร ลูกค้ามันคละไซส์อยู่แล้วนะอ่ะมันมีญี่ปุ่นปนมาด้วยนะ อันนี้น่าจะไซส์ S นะคะ เอส เอ็ม อันนี้ เอส เอ็ม นะคะ เอส เอ็ม สี่สิบห้ากิโล สี่พันห้า
อ้าวโอเคโอเค
<laughs> อ่านี่ แต่กระโปรงสั้นเดี๋ยวส้มรีวิวตัว สั้นให้นะคะสั้นก็คือจะเป็นสั้นเน้นเอวสูงก็มีคละตัว วาย ทู เค นะคะคละ วาย ทู เค นะคะลูกค้าอันนี้ยาวนะลูกค้าระดับหน้าแข้งเลยคละไซส์นะกระโปรงยีนนะ ถ้าเป็นตัวยาวลูกค้าไซส์มันจะแบบว่าออก ออกไซส์อวบหน่อยไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นสั้นคือไซส์เอเชียเลย เนี่ย อืม ยาวนะใครไม่ยาวนี้เถียงนะเนี่ย แต่มันก็จะมี คละระดับเข่าลงไปให้นะลูกค้า คละระดับเข่าลงไปให้ แบรนด์มีนะลูกค้าอันนี้แบรนด์อะไร อืม ตัวสั้นอ่ะแบรนด์เยอะตัวสั้นแบรนด์เยอะนะคะอ้าวมันนั้นไม่ใช่เนาะอันนั้นคนละเซต นี่ ได้จำนวนตัวนะลูกค้าประมาณเก้าสิบตัวนะคะประมาณเก้าสิบตัวนะคะจำนวนตัวประมาณเธอดูแบรนด์ให้หน่อยได้ไหม นี่หูนี้สวยมากเลยนะ เนี่ยลูกค้า เกือบถึงตาตุ่มนะแล้วนางแบบอย่างสูงร้อยหกสิบแปด นี่ไงเซ็ต อ่านี่ ระดับคุมเข่านะเอวสูง นี่โอ้โห อันนี้ยาวมาก ตาตุ่มจ้ะตาตุ่มจ้ะแม่ อ่านี่เป็นยีนดำนะคะยีนดำอันนี้น่าจะไซส์ ไซส์ L นะไซส์ L ไซส์ L ไซส์ L โอ้อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล จ้ะ อ่า ใครจะรับ เอ้ย ยาวมันเยอะนะลูกค้า ส้ม ส้มทำให้นะ แบบว่าเน้นยาวให้ไปเลยนะ แต่มันจะมี <coughs> ยาวระดับคุมเข่าลงไปนะ นี่แจ้งแล้วนะ แจ้งนะ แต่เน้นยาว ลูกค้าดูรีวิวก็ได้ว่ายาวออกประมาณนี้นะ นี่อุ้ยนี่สวยอ่ะ เป็นหางปลาเลย ใครจะ F รีวิวแจ้งได้เลยนะ งานไม่ได้มาเป็นไปเป็นก้อนนะลูกค้าไปเป็นถุงนะ เพราะว่าส้มสั่งแยกงานให้นะคะ แยกสั้นยาวออกให้นะอุ้ยนี่ยาวยาวเอาขอดนตรีเดี๋ยวดิเต็ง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 
ไม่เหรอ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วก็บอกแล้วกัน
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออินเดีย
ฮะ
ขออินเดีย
ขอเลยนะ
อินเดีย อินเดีย
อินเดียเหรอ
อืม
ไม่มี
เอาเพลงอินเดียไม่มี เอ้ย เดี๋ยวมันจะรวมกันเดี๋ยวนี้
อินเดียไม่มีไม่ได้ลงไว้เป็นสามตากันนะ
เนาะ อ่า เนี่ย ระดับคุมเข่าลงไปนะลูกค้า นี่เนี่ย เออ เพลงอินเดียไม่มีอ่ะ อะไรกันเนี่ย เนี่ย ลูกค้า นี่
อินเดีย
อันนี้
องค์เทพสันตามาดลใจ
นี่ผ้ายาวมาก
องค์เทพสันตามาดลใจ
พอแล้ว นี่สวยสวยสวย แล้วไซส์ดีด้วยนะเมื่อกี้นะคะ ไซส์ M นะ ไซส์ M นะคะ อ่า ขำๆพอพอประมาณนะ เยอะไปเขาหาว่าเพี้ยน อ่า นี่ค่ะ <laughs> ใครจะเอาแจ้งได้นะคะ มีมีพอได้อยู่หลายเซตอยู่นะคะ ลูกค้า พอได้อยู่หลายเซตอยู่นะ อืม นี่ พอได้อยู่หลายเซตอยู่ ตัวสั้นก็สวย เดี๋ยวลูกค้าส้มต่อรีวิวตัวสั้นให้เลยนะ อันนี้คือเน้นยาว เน้นยาว ตัวสั้นก็สวยแบบว่าเป็นเน้นเอวสูงเลยนะคะ ไซส์เอเชียเลยจ้ะ นี่ไซส์เอเชียเลยนะ ถ้าเป็นสั้นนะคะ อุ้ยทำไมยาวเยอะจัง หยิบอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> นี่แหละ เดวินฮอตลิด อืม สำเนียง สำเนียงได้ไหม ลูกค้าใครจะเอารีวิว F แจ้งส้มว่ารีวิวกระโปรงยาวได้เลยนะคะ กระโปรงยีนยาว สี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย นะคะ ลูกค้า ยาวในที่นี้แจ้งเลยนะคะ ระดับนี่ระดับนี้นะ เดี๋ยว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 นี่นี่ ระดับนี้นะ ลูกค้านี่ ระดับเข่านี่นะ เข่าลงไปนะคะ ระดับเข่าลงไปนะ นี่ระดับนี้ลงไปนะคะ นี่มันไม่สวยหรอเธอ มันก็สวยนะ นี่ อืม แบรนด์มีนะคะ ลูกค้าแบรนด์มีนะ นี่คละทรงคละทรงเลยนะคะ คละทรงคละแบบคละไซส์เลยนะคะ นี่ อู้อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นอะไร นี่อันนี้ก็สวยค่ะ อ่า สี่พันห้า ส่วนตัวสั้นนะ ตัวสั้นเดี๋ยวส้มรีวิวต่อให้ ตัวสั้นสวยลูกค้า สั้น เน้นเอวสูงนะ เอวต่ำแบบ วาย ทู เค ก็มีปนมานะคะ ลูกค้า ขายได้ ขายได้ ไม่ได้เชยนะคะ เป็นแฟชั่นนะคะ เป็นแฟชั่นนะ นี่ อันนี้เป็นจีบหางปลาด้านหลังนะลูกค้า ไซส์ M ไซส์ M หุย อันนี้ยิ่งสวย นี่ไล่เฉดค่ะ ไล่เฉดสีจ้า อันนี้ไล่เฉด ไล่เฉด อ่า นี่ ถึงตาตุ่มกันเลยทีเดียว อันนี้ไม่ได้สั้นนะจ๊ะ อันนี้คลุมเข่านะ คลุมเข่าค่ะ คลุมเข่านะ จำนวนตัวประมาณ เก้าสิบ ตัวนะ ลูกค้าประมาณ เก้าสิบ ตัวนะคะ จำนวนตัวประมาณ เก้าสิบ ตัวนะ อุ้ยนี่ก็ยาว นี่ลูกค้า เอาไปเลยก้อนรีวิวสวย นี่ เฮ้ยนี่ก็สวย อันนี้น่าจะไซส์ เอส เอ็ม ได้หรือเปล่า นี่ ผ่าหลังนะคะ นี่ผ่าหลัง เอาสติกเกอร์ อ่า นี่ อ่า ลูกค้าดูแบบ ยืนไกลไปไหม ไม่ไกลใช่ไหม อาจจะใกล้ละใกล้ละเหลืออีกสิบตัว หูนี่ก็สวย ใครไม่เอามาเอาทีหลังไม่มีนะ อ่าจำกัดสิทธิ์แค่ไม่กี่ก้อนเองนะลูกค้า มันทำยากนะ งบมันไม่ได้ นี่จ้าบานสะพรั่ง สะพรึงสะพรึง สี่สิบห้ากิโลสี่พันห้าส้มว่าราคาถือว่าโอนะจ๊ะ อ่านี่อ๋ออันนี้ปักค่ะอันนี้มีปักปัก อ่า ยาวออกเยอะกว่าระดับเข่านะคะ ก็คือประมาณเนี้ย ประมาณหน้าแข้งจนถึงเนี้ย เยอะกว่าระดับเข่า ระดับแบบว่าคุมเข่าอยู่แล้วนะ จัดให้เลย จัดให้ เออ นี่ก็สวย นี่ เออ นี่สวย นี่ นี่ อ่ะ ไม่สวย ไม่สวยให้ทิปแอดมิน นี่ไม่ใช่งานคัดนะลูกค้า มันก็อาจจะมีตำหนิไปบ้างนะคะ ตำหนิเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ อืม อันนี้คือจิวหลิวแท้ นี่ค่ะ อืม อีกห้าตัวสุดท้าย อดใจนิดนึงสาว นี่ค่ะ อืม ยาวยาว ถ้าใครว่างๆก็เปิดไลฟ์นับ นั่งนับเอาก็ได้นะ <laughs> เฮ้ย คุมข่าว นี่ โห นี่สวยอ่ะ นี่นี่ อ่า นี่นี่ อ่า สองตัว นี่ อ่ะ ระดับคุมเข่า ระดับคุมเข่า อ่า ลูกค้าหมดแล้วนะคะ หมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นกระโปรงยีนเน้นยาวนะคะ เน้นยาวให้เลยนะคะ ยาวจะเยอะกว่าระดับคุมเข่าอยู่แล้ว แต่ความยาวส้มขอเป็นระดับคุมเข่าลงไปนะคะ สี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย นะคะ ใครจะเอาตัวรีวิวก็แจ้ง F รีวิวได้เลยนะคะ ไม่ส่งฟรีนะลูกค้า เพราะว่าทุนมาแพงมากนะ ขออนุญาตขอโทษนะคะ เดี๋ยวต่อไปส้มจะรีวิวเป็นกระโปรงสั้นนะคะ เป็นกระโปรงสั้นนะลูกค้า